สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องเยวันพาสองเด็กเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ เอาแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแอดแพนแพนพารวยค่ะพี่น้องค่ะ ใบแรกว่างแล้วจะพี่น้องจ๋า เลขตาราง ชุดสีหางสีตัวค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วนี่แอดแพนแพนหลุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ตามต่อกันไหมค่ะชนหลายแบบชนหลายเจ้าอยู่ค่ะพี่น้องค่ะเลขอาจสิดังได้เด้อค่ะพี่น้อง ฝากไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อจ้ะเด้อ ก่อนเลขสีดังก่อนเลขสีอันจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะเด้อ เลขตารางเพิ่นก็มีเลขเก้าเลขแปดเลขหกเลขหนึ่ง จับคู่ได้หนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งแปดเก้าแปด เลขชอบส่วนตัวยายวันหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ชนเลขล่างอ่าชุดสี่หางยายวันคือกันค่ะพี่น้องค่ะ เลขคำนวณยายวันก็ได้เก้าหนึ่งคือกันค่ะพี่น้องค่ะชนสามสูตรสี่สูตรอยู่ค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดแพนๆค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเป็นของอ่าเว็บคนรักงู ใบสีเขียวค่ะ อันนี้ใบสีเขียวงวดที่แล้วเนี่ยเขาคูโตดเนาะค่ะเนาะ เขาศูนย์เก้าแต่ว่ามันออกศูนย์ห้า เลขออกเก้าศูนย์ห้า แต่ว่าของเพิ่นเขาคูโตดเนาะค่ะเนาะ วันนี้ตามต่อกันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ เหลือใบสีชมพูนะคะสำหรับเว็บคนรักงู มันจะมีใบสีส้มสีชมพู สีเขียวอันนี้เป็นใบสีเขียวค่ะ ได้สี่ห้าสี่เจ็ดสี่แปด สี่หกสี่ศูนย์แล้วก็สี่สามค่ะ ลอตเตอรี่ก็วางแผงแล้วค่ะพี่น้องค่ะฝากไปหาซื้อหาจับจองมาเป็นเจ้าของเนาะค่ะเนาะ แนวทางเด็ดๆแนวทางแม่นๆผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ ขอบพระคุณค่ะ ตามหาแอดท่านใดหรือว่า อยากได้ของแอดท่านใดก็คอมเมนต์บอกได้เด้อค่ะเดี๋ยวยายวันสิไปหามา ลงให้เบิ่งค่ะ เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะค่ะเนาะต่อไปเป็นของน้องแป้งค่ะพี่น้องค่ะแอดน้องแป้ง น้องแป้งงวดที่แล้วเนี่ยก็เข้าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขสามตัวเพิ่นก็มีเจ็ดสองเก้าเจ็ดสามห้าห้าสามแปด สองเก้าสามห้าสามแปด เลขทูแปดสามศูนย์ว่าซั่น ขอบคุณเจ้าของข้อมูล น้องแป้งเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็มีให้เบิ่งสามแบบสามแอดเนาะค่ะเนาะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ เอาไม่เบิ่งคลิปละสามแอดพอเดี๋ยวจังเอ่อเพื่อนๆสิสับสนเนาะค่ะเนาะ อยากได้ของแอดท่านใดก็คอมเมนต์บอกได้เด้อค่ะเด้อ โชคดีร่ำรวยร่ำรวย